สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Praew PK Channel นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าแบบอยู่ห้องเฉยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก
ตอนนี้ฝนตก
เราก็จะลงครีมกันก่อนนะคะ แพรวใช้ครีมตัวนี้นะคะ My Skin ของพี่ไมนารานะคะทุกคน ตัวนี้ก็เพิ่งใช้ได้ไม่นาน ถามว่าดีไหมก็ดีนะทุกคน แต่ก่อนหน้านี้แพรวใช้แพนเกอรี่นะคะ ดีมาก ครีมกันแดดค่ะ ของ เค เอ ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครชอบใช้ไหมตัวเนี้ย คือมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ หรือใครใช้ครีมกันแดดตัวนี้ก็แนะนำกันมาดูนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย วันนี้นะคะก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ เราก็จะทากันแดดแบบบางๆ ไม่ต้องหนามาก เพราะเราไม่ได้ไปเจอแสงแดดอะไรเยอะแยะนะคะ เราอยู่แต่ในห้อง ตามด้วยรองพื้นนะคะ ของศรีจันทร์นะ อันนี้แพรใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์นะคะ คือตัวนี้มันจะเป็นผิวขาวเหลืองนะคะ แต่ว่าแพรเป็นคนผิวขาวแดง
แต่ว่าแพรวเป็นคนผิวขาวแดง
มันไม่มีเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์อะ ก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนเนาะ ก็ ก็ดีนะคะ ควบคุมความมันดี หรือใครแบบว่ามีรองพื้นที่แบบเหมาะสำหรับคนผิวขาวแดงนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะ จะได้ลองไปซื้อมาใช้คือหายากมากทุกคน ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนแล้วอะแต่มันก็โอเคนะ ปกปิดดีนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำหน้าสดมาก ตามด้วยอันนี้เขียนคิ้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ส่องกระจกนะทุกคน ดูในกล้องเอาเลย ไม่รู้ไม่รู้มันจะตรงไหม พัดลมแบบ โดนนะคะ โอ้โห กล้องสั่นจ้ะ คือแพรจะเขียนคิ้วแบบธรรมดาเลยนะ ทุกคนเขียนคิ้วไม่ค่อยสวยอะ แล้วคือแบบคิ้วเราก็ไม่ค่อยจะมีด้วย ไปต่อ ตัดแก้มนิดหน่อย แพรก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหมอะ วันที่ขี้เกียจแต่งหน้านะคะ ก็บางวันไปทำงานก็ไม่แต่ง บางวันทำงานไปไปทำงาน แต่งแบบ อื้อหือจัดเต็ม ทั้งแก้มทั้งตาทั้งปากคือแบบ อื้อหือ มันแดงไปไหม ในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ โอเค ไม่แดงมาก ได้อยู่ ได้อยู่ไปบ้าง ได้อยู่ บางคนแต่งหน้าก็จะไม่รู้นะคะ เออเนี่ย เหมาะกับสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองลองแต่งไปหลายๆโทนนะคะ ทุกคน เพราะว่า ตอนแรกแพรก็ไม่มั่นใจตัวเองนะว่า เออ เราเหมาะกับสีอะไรเนาะ แล้วคือแบบตอนแรกเราก็แต่งแบบ โอ้โทนสีชมพูแบบผู้หญิงหวานๆ ไม่ แพรเป็นคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงหวาน เออ เราก็แพรก็จะเป็นคนที่แต่ง หน้าโทนแบบส้มๆ หรือว่าแบบไม่ส้มไปเลยแบบเปรี้ยวจี๊ดอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบโทนส้มอิด เราก็จะมาเบลนโดยการใช้นิ้วเลยนะคะ ไม่รู้ดิ มันมันชินอะ ไม่เห็น คือสีสีที่แพรจะใช้หลักๆเลยนะคะ จะเป็นสีส้มอ่อน ส้มเข้ม แล้วก็สีชมพูนะคะ จะเป็นตัวนี้ นี่ใช่ปะจะหมดแล้ว จะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็สีนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเอาทาแบบใต้ตานิดหน่อยเนาะ จะเป็นของตัวนี้นะคะ โอ้ยเปื้อนจัง เห็นปะ คือซื้อมานานแล้วอะคือไม่ไม่ได้ซื้อเองเลยนะ ฝากน้องที่ทำงานซื้อนะคะ ตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะ ตอนนี้แพรก็ย้ายมาอยู่ที่อุบลบ้านเกิดเมืองนอน ตอนนี้ คือเจ็ดตัวเนี้ยแฟนซื้อให้นะคะ ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้เลยอะคือแบบว่า น้องเป็นโทนสีที่เข้มมาก ไว้นิดนึงนะคะ ไม่มีดั้งก็อยากให้มีหน่อยนิดนึง ขอเถอะ ไม่มีไปเสริมดั้งกับเขานะคะ แล้วก็ ไลฟ์ไปก่อน มีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน พ่อแม่ให้มาแค่นี้ก็แค่นี้ เราอย่าไปซีเรียสกับการบูลลี่ของคนอื่นนะคะ ไม่มีก็คือไม่มี เราไม่มีก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนเนาะ ว่า เราอย่าไปเก็บคำพูดของคนอื่น มาบั่นทอนจิตใจตัวเอง มันจะทุกข์ ส่วนแป้งนะคะ แพรก็จะใช้เป็นนี่ของศรีจันทร์ ตัวนี้ควบคุมความมันได้ดีมากนะทุกคน ลองไปซื้อมาใช้นะคะ คือตัวนี้ขาวที่สุดแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ขาวสำหรับคนผิวอมชมพูอย่างเรา มันเหลืองอะ
มันเหลืองอะ
ใช้เป็น ของ คิว เพจ นี่เป็นของ คิว เพจ นะคะ สีนี้สวยมาก แต่ ตอนตอนที่เทสใส่มือ สีสวยมาก แต่พอมาทาที่ปาก คือสีมันออกแบบ ออกแดง แดงแบบ แดงไปแบบเลือดหมู มันไม่ได้ออกสีส้มอิฐเลย นะ สีสวยนะ โอ้ ทำไมในกล้องสวยจัง โอเค ตัวนี้ก็ของ คิว เพจ เป็นมาร์คคาร่านะคะ นะ ถูกทางไหม ไม่ถูก เทคนิคการปัดขนตานะคะ บางคนก็จะเข้าใจว่าเออปัดปึ๊บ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 ไปเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ ในการเราจะตรงปลายตรงนี้นะคะ ปัดขนตาเราก่อน ปัดไปปลาย เพื่อให้ขนตามันยาว คือปกติแพลก็ เป็นคนขนตายาวอยู่แล้ว แล้วก็ปัด ปัดแล้วเราก็ทำการแล้วจืดไปด้วย ขนตาจะได้ไม่เกาะ ปัดตาล่างกัน อย่างนี้มั้ง เสร็จแล้วค่ะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่า เออ มีอะไรแนะนำหรือว่าแพลวทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแพลวจะเก็บมาปรับปรุงนะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเราก็ตื่นเต้นนิดหน่อย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ